เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมหรือสีเล็กอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับสวยๆเลย พื้นที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางวาครับมีพื้นที่เหลือเยอะปลูกต้นไม้ทำสวน ทำประโยชน์ได้เยอะพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบน้ำไฟสะดวกครับติดถนน เดินทางสะดวกอยู่ในแหล่งชุมชนไม่แออัดนะครับพื้นที่ก็เยอะ ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงครับมีห้องครัวด้านบนด้วยแล้วก็ห้องครัวด้านล่างเลยนะครับเป็นบ้านยกพื้น ตัวบ้านสวยสะอาดนะครับ แต่ยังมีต้นไม้ในสวนอีกหลายต้นครับอย่างเช่นมะม่วงมะปรางสามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว บรรยากาศดีร่มรื่นครับต้นไม้ให้ร่มเงาดีมาก ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ครับแปลงนี้อยู่จังหวัดระยองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ พื้นที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางวาสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ